เมื่อไหร่สามแข้งลิเวอร์พูลจะต่อสัญญา เมื่อไหร่จะต่อสัญญา เมื่อไหร่จะต่อสัญญา นี่คือคำถามที่มีคนเอาไปถามเดวิดออนสตีนนะครับ นักข่าว tier หนึ่งล่าสุดนะครับ เขาก็ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ ซึ่งได้บทสรุปมาคร่าวๆก็คือยังไม่หมดหวัง รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวข่าวลือกับเคอร์เคส โกนาเต้เจ็บจากทีมชาติ รวมไปถึงอาริซงมีเจ็บนิดๆ โอ้โห เราต้องมาอัปเดตกันหน่อยครับ ในสรุปข่าววันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม กับผมโค้ชแอ็คครับ ทัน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  ว้ายมีแต่ข่าวแบบอื้อหือนะตัวจงตัวเจ็บเนี่ยไม่อยากจะอัปเดตเลยแต่มันไม่อัปเดตไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นใหม่นะครับ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด รวมไปถึงติ่งไทฝูนะครับร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนมีกว่า ห้าสิบ เมนูใน หก สาขากรุงเทพและปริมณฑลนะครับ นี่ครับสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับก็คือมีคนรักมันโถนะกินกับมันโถเนี่ยอะไรก็อร่อยนะครับนี่ นะมันโถนึ่งมันโถบวกผักแห้งซี่โครงหมูน้ำแดงเต้าหู้เสฉวนพวกนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดรวมไปถึงถ้ามากัน สี่ คนเป็นอย่างน้อยนะฮะนะถ้าไป สี่ คนเป็นอย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ไปเลยนะครับสำหรับเสี่ยวหลงเปาหนึ่งเข่งนี่อันนี้โปรโมชั่นนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแต่ต้องไปสี่คนนะครับ แล้วก็ add ไลน์นะครับของทางร้านติ่งไทฝูไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับมา เริ่มต้นข่าวแรกนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อวานนี้นะครับก็มีเกม ฟุตบอล ฟุตบอลทีมชาตินะเป็น เนชั่นลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเลกแรกครับฝรั่งเศสแพ้โครเอเชียไปศูนย์ต่อสองนะครับอ่า ตอนนาทีที่ห้าสิบครับประมาณสี่สิบหกเออสี่สิบหกเนี่ยตามที่เห็นในภาพสี่สิบหกเปลี่ยนออกครับเอาเป็นอุปาเมกาโน่ครับลงมาแทนอิบราฮิมาโกนาเต้เห็นไหมนาทีที่สี่สิบหก ซึ่งก็เกิดคำถามแล้วครับว่าเอ๊ะ เจ็บหรือแค่แท็กติก มันมีตอนแรกมันมีเว็บไซต์หนึ่งบอกว่าเปลี่ยนทางแท็กติก แต่สุดท้าย ใน French Team นะครับนี่ Twitter French Team เห็นไหม ก็เป็นเหมือน Twitter ของทางทีม ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะ เขาเขียนว่าอูปาเมกาโนลงเล่นแทนโกนาเต้ who pick up a knock in the first half นะครับเหมือนกับมีอาการ ฟกช้ำ คือน็อกเนี่ย มันแปลตรงตัวขนาดนั้นไม่ได้อะน็อกถ้าเป็นบ้านเราก็คือน็อกก็คือหลับเลยมันไม่ใช่ไอ้น็อกเนี่ยในภาษาฟุตบอลมันอารมณ์ประมาณว่ามีอาการฟกช้ำดำเขียวนั่นแหละเลยโดนเปลี่ยนตัวออก แต่ทีนี้ก็ยังไม่มีอะไรสามารถ confirm ได้แหละว่า สรุปแล้ว เบาหรือหนักหรืออะไรอะไรยังไงนะมันมันยังไม่มีอะไรที่ confirm ในตรงนั้นได้อ่านี่คือภาพจากเกมเมื่อคืนที่ผมเอานำมาฝากเพิ่มนะนี่ นะ แต่อย่างน้อยถ้าขึ้นว่าน็อกอ่ะมันก็ดีกว่าเช่นแบบเจ็บข้อเท้าเจ็บเข่าเจ็บ hamstring ถ้ามันเป็นแค่น็อกฟกช้ำอ่ะผมว่ามันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวทันทั้งนี้ยังไม่ได้ถอนตัวทีมชาตินะครับยังไม่มีรายงานเรื่องการถอนตัวทีมชาติ ผมก็มองว่าถ้าไม่ถอนก็อาจจะดีในแง่ที่ว่ามันไม่หนักเพราะถ้ามันหนัก ก็อาจจะต้องถอนเลยหรือ มันก็ต้องคุยกับทีมลิเวอร์พูลนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออัปเดตแล้วกันนะเบื้องต้นเนี่ย ถ้าให้ผมเดาจากบริบทคำว่าน็อกอย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปกันนะครับ ในขณะที่ ตอนแรกผมกำลังจะอัดคลิปแล้ว กำลังจะเข้าคลิปเปิดดูฟีดอีกทีนึงว่าเอ้าพบข่าวอาริซงเจ็บ แต่เราเราเห็นนะครับว่าเราเห็นจากภาพนี้เราเห็นว่าอาริซงยังลุกขึ้นมายืนได้เนาะมันเป็นอาการ ตอนเล่นลูก ตั้งเตะเนาะเปิดเข้ามานะครับ เหมือนหัวอาริซงเบเกอร์ชนกับหัวของคู่ต่อสู้ น่าชนบริเวณด้านข้างนี้ คือ มันน่าจะเป็นอาการพวก concussion ครับ จะสังเกตว่าอาริซงไม่ได้แบบบาดเจ็บถึงขั้นว่าทำอะไรไม่ได้คือลุกขึ้นมาได้คงคุยกับทีมแพทย์ได้แต่คงคุยแล้วอ่ะมันมีการกระทบกระเทือนเล็กน้อยแบบเนี้ย ถอดออกเลยดีกว่าสุดท้ายนาทีที่ประมาณเกือบเกือบแปดสิบนะฮะก็ถอดเอาเนโต้ออกอ่ะเอาเอาอาริซงออกแล้วเอาเนโต้ลงเล่นแทน อ่าอันนี้ก็ยังไม่มีการ confirm ว่าหนักเบาแค่ไหนแต่ ถ้ามันเป็น concussion เนาะส่วนใหญ่ก็น่าจะพักสักสัปดาห์หนึ่ง พวก concussion ตามกฎแล้วอ่ะพักสัปดาห์หนึ่งก็สัปดาห์หนึ่งก็พอดีครับกลับมาช่วยทีมลิเวอร์พูลได้พอดีในเกมเจอกับเอเวอร์ตันครับดังนั้นผมก็ยังไม่ค่อยได้กังวลในเรื่องตรงนี้นะถ้ามันจะกังวลกว่านี้นะมันต้องเป็นแบบชนปุ๊บน็อกหลับไปเลยแล้วหามออกเนี่ยโอ้ยอย่างเงี้ยกังวลครับเพื่อนๆแต่อันเนี้ยชนปุ๊บยังมีค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วมาคุยได้ผมว่าอันนี้ยังเป็นสัญญาณที่ดีดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปกังวลมากมายแต่แน่นอนล่ะโอ้โหทำไมเบรกทีมชาติรอบนี้มันอ่วมกันขนาดนี้วะเนี่ย คือจะเจ็บเบาเจ็บหนักไม่รู้ล่ะแต่มันก็ไม่เราก็ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้นึกภาพออกใช่ไหม เออส่วนเรื่องโกนาเต้เมื่อกี้พูดถึงโกนาเต้ก็กลับมาที่โกนาเต้สักนิดนึงแล้วกันเอียนดรอยนะครับหัวหน้าสายข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้นะฮะ ลิเวอร์พูลยังหวังที่จะ ต่อสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้ให้ได้แม้ว่าจะมีข่าวลือจากทางฝั่งเรอัลมาดริดนะที่บอกว่าเอ้ยเริ่มให้ความสนใจโกนาเต้แต่ลิเวอร์พูลยืนยันว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาบอกได้แหล่งข่าวยืนยันว่า ไอ้ข่าวลือที่บอกว่าโกนาเต้มีค่าฉีกสัญญาห้าสิบล้านปอนด์หรือว่าหกสิบล้านยูโรเนี่ยไม่จริง นะครับ อาร์ วาย of the Mark ลิเวอร์พูลไม่ ได้ มีค่าฉีกสัญญา กับนักเตะคนใดๆทั้งนั้นนะครับ อืม อ่ะลิเวอร์พูลก็ยังคงคาดหวังที่จะต่อสัญญาอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ ส่วนวาตารุเอนโดบ้างกับทีมชาติญี่ปุ่นครับ ไปกันแบบเร็วๆแล้วกัน เมื่อวานนี้ยินดีกับเอนโดด้วยนะครับ จริงๆยิงได้ลูกนึงนะ เห็นผมเห็นผมไปอ่านมาแล้ว จริงๆยิงได้ลูกนึงแต่ วี อาร์ ยึด แต่ว่าท้ายที่สุดครับชนะอ่ะญี่ปุ่นชนะบาเลนครับในศึก คัดบอลโลกรอบสาม นะ ก็ฟอร์มของเอนโดเพื่อนๆก็ลองดูตามภาพครับ โอ้โห เรียกได้ว่า หลักๆคือการ ตัดเกมการครองบอลยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะบอล recovery นำบอลกลับมาครอบครองใน เก้า ครั้งด้วยกัน เอนโดทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ นะ ญี่ปุ่นในกลุ่ม C ของคัดเลือกรอบสามเนี่ย ก็เหมือนการันตีแล้วว่ายังไงก็ไม่ก็จบที่หนึ่งนะครับ สิบเก้า แต้มครับ ชนะบาเรนปุ๊บ ก็การันตีว่าจองพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ก็ยินดีกับวาตารุเอนโดครับ ผ่านเข้าไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายแบบเป็นทางการเราใช้คำแบบนี้ แต้มขาดไปแล้ว ส่วนขอบคุณผู้สนับสนุนที่ดีครับ ก่อนจะไปเรื่องอื่นนะครับ ขอบคุณ Ophtus นั่นเองนะครับ แว่นตาที่อยู่บนบนตาผมนี้นะฮะ นะ พิกัดก็คือทางของ Ophtus นั่นเองนะครับ นี่ดูฮะ ดูความโค้งงอของแว่นฮะ คือมันแข็งแรงมาก มันถูกออกแบบมาว่าทำให้มันแข็งแรงทนทานมาก และที่สำคัญ คือแว่นเนี่ยออกแบบมาเพื่อกรองแสงจากพวกจอคอมพิวเตอร์ นี่จอคอมพิวเตอร์ จอมือถืออะไรพวกนี้นะครับ ช่วย save สายตาเรา ถนอมสายตาเราให้ตาเราไม่เสียนะครับ หรือผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ พวกแสงสีฟ้านะฮะ ก็ไปที่เพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ นี่ฮะ นะ เพจแท้ต้องผู้ติดตาม หกแสน กว่า คนกดไลค์ สี่แสน กว่านะครับ ไปที่ inbox แล้วบอกว่ารุ่น Hover สองจุดศูนย์ เนี่ย ถามว่ามีของไหม ถ้าไม่มีก็เป็นสั่งเป็น pre-order ได้นะครับ แล้วก็ พิมพ์โค้ดด้วย โค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ก็คือ เค โอ ดี เอ ซี ที ก็คือโค้ดแอคนะครับ เค โอ ดี เอ ซี ที เป็นโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วย เฉพาะลูกค้าจากช่องโคตรแอ็คเลยนะครับ โอเค ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ มากันที่เรื่องราวของ Athletic ยู เค โดยเดวิด ออนสตีน นักข่าว tier หนึ่งนะครับ ทำคอลัมน์ คิว แอนด์ เอ ครับ เหมือนเขาจะทำเป็นประจำสัปดาห์เนาะ คุณถามฉันตอบนะ คิว แอนด์ เอ นะครับ Question and Answer นะครับ ก็มีเรื่องราวที่หลายหลายทีมแน่นอน ผมย้ำอยู่เสมอว่าไอ้แบบเนี้ย คิว แอนด์ เอ มันเป็นหลายทีม แต่ผมคัดเฉพาะลิเวอร์พูลมาให้ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเอาคนในภาพเลยฮุยเซ่นก่อนเลยแล้วกันนะ นะครับ มีคนเข้าไปถามว่าแล้วลิเวอร์พูลกับฮุยเซ่นเนี่ยไฮเดวิดลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจดีนฮุยเซ่นไหม แล้วเป็น เป็นทางเลือกที่มันเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูล ออนซีนตอบแบบนี้ครับว่าหลายๆทีมที่กำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กเนี่ยต่างสนใจดีนฮุยเซ่นกันทั้งนั้น คาดว่าเขาน่าจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในค่าฉีกสัญญาที่ราวๆห้าสิบล้านปอนด์ ผมเชื่อว่าเมื่อถึงซัมเมอร์ทีมที่สนใจจะเข้าไปคุยกับบอร์นมัธและตัวนักเตะอย่างจริงจังอีกทีหนึ่ง ทีมที่สนใจก็มีหลายทีม เอาเท่าที่ออนซีนรู้ก็คือมีเชลซีที่ติดตามนักเตะอย่างใกล้ชิด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่เชื่อมโยงกับนักเตะมานานแล้ว เรอัลมาดริดนะครับบาเยิร์นมิวนิกสองยักษ์ใหญ่ของสเปนแล้วก็เยอรมันก็เป็นข่าวเชื่อมโยงด้วย ผมคุยกับแหล่งข่าวของผมก็มีบางส่วนในแหล่งข่าวของผมบอกว่าคาดว่าฮุยเซ่นน่ะ มีโอกาสที่อาจจะย้ายไปต่างแดนมากกว่าคืออาจจะไม่ได้อยู่ในอังกฤษอะถ้าย้ายอะก็ไปต่างแดนก็สมมุติว่าถ้าทีมที่เป็นข่าวด้วยอย่างบาเยิร์นอย่างมาดริดก็อาจจะเป็นไปบาเยิร์นหรือไม่ก็ไปมาดริดมากกว่าอะไรแบบนี้แล้วยิ่งสัมภาษณ์กับสื่อนะเพื่อนๆอันนี้ผมเสริมให้เฉย เพิ่งสัมภาษณ์กับสื่อสเปนเลยเพราะว่าเขาติดทีมชาติสเปนชุดชุดเล็กมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เขาก็บอกว่า ความฝันของผมนะผมอยากเล่นให้กับมาดริดในอนาคตแล้วก็มีเซร์คิโอ รามอสเป็นไอดอล ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่อาจจะมีการคาดการณ์ว่านักเตะอาจจะอยากย้ายไปมาดริดและมาดริดก็สนใจจริงๆด้วยนะ แต่ออนซินก็บอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องเรื่องที่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือยังมีโอกาสทีมในอังกฤษก็ยังมีโอกาสครับ ตัดกลับมาที่ลิเวอร์พูลนะฮะที่มีริชาร์ดฮิลส์เป็นผอ.กีฬาแล้วก็มีทีมงานซื้อขายนะครับ วิเคราะห์การซื้อขายร่างรายชื่อนักเตะอยู่แล้วฮุยเซ่นแน่นอนว่าริชาร์ดฮิลส์รู้จักเป็นอย่างดีครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็คงจะให้ความสนใจอยู่แล้วกับเด็กที่มีพรสวรรค์สูงขนาดนี้สำหรับเซนเตอร์แบ็กคนนี้นะแต่ ออนซินบอกว่าผมก็ยังไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าซื้อนักเตะไหมเพราะว่าต้องรอดู อีกทีนึงผมต้องขอไปเช็คข้อมูลอีกทีนึงเอ้ยเนี่ยเนี่ยผมชอบท่อนนี้เขามากเลยนะ I need I I need to make more checks เหมือนกับว่าถ้าเขารู้แค่ไหนเขาก็จะตอบแค่นั้นเนี่ยผมชอบนักข่าวพวก tier หนึ่งก็แบบนี้แหละรู้แค่ไหนบอกแค่นั้นไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมต้องขอไปเช็คข้อมูลนะ เพิ่มเติมแล้วกัน นะฮะอ่าแต่ สิ่งที่เป็นตั้งคำถามไว้ตอนนี้ก่อนเลยนะให้พวกคุณตั้งคำถามเลยออนซีนบอกว่าลิเวอร์พูลจะซื้อเซนเตอร์แบ็กจริงไหมเนี่ย ถ้าจะซื้อเขาก็เดาว่ามันจะต้องมีคนย้ายออกด้วย ไม่ได้บอกว่าใคร อาจจะฟันไดหรืออาจจะโกเมสหรืออาจจะควันซ่าไม่รู้ล่ะถ้าจะซื้อมันอาจจะต้องมีคนย้ายออก ตามความ make sense นะมันมันต้องเปิดพื้นที่แล้วก็มีคนย้ายเข้า นะครับนึกภาพออกใช่ไหม แต่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่เขาบอกเดี๋ยวรอรอดูก่อนถามว่า เซนเตอร์แบ็กเป็น priority ของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ไหมออสซินก็ยังไม่อยาก confirm เรื่องนี้แต่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่รอดูในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและเดี๋ยวมารอดูกันชื่อของฮุยเซ่นอาจจะโผล่มาอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันที่เรื่องราวสัญญาบ้างครับเรื่องราวสัญญาของ พวกตัวหลักๆเราเรื่องวันที่สัญญาของซาร่าก็มีคนเข้ามาถามแล้วเรื่องอนาคตของโมซาร่าเนี่ยสัญญามันคืบหน้าบ้างไหมเดวิดออสซินออสซินก็บอกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเบื้องหลังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ให้ข้อมูลกับเรามาไม่ได้ให้ข้อมูลกับสื่อเลย สิ่งที่ผมรู้มีเพียงอย่างเดียวก็คือลิเวอร์พูลมองยังมองแง่บวกในการที่จะหาข้อตกลงกับซาร่าได้ พวกเขาอยากให้ซาร่าอยู่ต่อซาร่าก็มีความสุขดีกับลิเวอร์พูลตอนนี้มันเหลือแค่เรื่องของตัวเลขเงินเงินทองทองในสัญญาสองปีที่จะพยายามตกลงกันให้ได้เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ง่ายแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆนะว่าเฮ้ยการเจรจาหยุดไปแล้วหรือการคุยเป็นเชิงลบมันก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้ไปในทางลบแบบนั้น แต่มันก็ยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่ว่าจะตกลงกันได้ มันยังแบบเป็นอะไรที่ยังเป็นสูญญากาศนะเพื่อนๆ และเมื่อคุณลองไปเช็คข่าวว่าซาร่าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับซาอุหรือเปแอสเชด้วยเหมือนกันเนี่ย คุณก็มักจะได้คำตอบจากข่าวเหล่านั้นในท้ายที่สุดว่า ซาร่าไม่ได้ไปคุยกับทีมอื่นๆเลย ยังไม่ได้ไปคุยกับทีมอื่นๆเลย ส่วนตัวผม ไม่เชื่อนะออนซินบอกว่าส่วนตัวของผมเนี่ยไม่เชื่อว่าการตกรอบ ยู ซี แอล หรือแพ้นัดชิงชนะเลิศลีกคัพเนี่ยจะมีผลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น เช่นพอแพ้ปุ๊บจะไม่ต่อสัญญาหรือจะต่อสัญญากันมันมันมันจะไม่ใช่ปัจจัยที่จะเป็นเป็นผลน่ะ เช่นกันผมคิดว่ากรณีของฟานไดค์กับเทนอาโนก็เหมือนกันก็คือมันจะไม่ได้ส่งผลนะไอการตกรอบการแพ้นัดชิงไม่เกี่ยว ส่วนเรื่องฟานไดค์ครับคนขวานะฮะ ก็มีอีกคนหนึ่งถามอันนี้ถามแยกก็คือแบบฟานไดค์กับเปแอสเชที่มันมีข่าวในสัปดาห์นี้เป็นจริงไหมเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้เขาตอบสั้นมากออนสตีนตอบสั้นๆเลยแค่ว่าหลายฝ่าย หลายๆฝ่ายออกมาปฏิเสธข่าวฟานไดค์กับเปแอสเชแล้วนะ ขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลก็ยังมั่นใจลึกๆว่าฟานไดค์จะอยู่กับสโมสรต่อไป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 ผมเปิดให้ดูดีกว่าจะได้เห็นเห็น เอ่อไอขาเนี่ย all party play playing down ก็คือปฏิเสธเนาะปฏิเสธข่าวฟานไดค์กับเปแอสเชเนาะแล้วก็อ่าท่อนสำคัญคือลิเวอร์พูล remain confident ยังคงมั่นใจว่า he will extend at Anfield เขาจะต่อสัญญาอยู่กับทีม Anfield ต่อไป ลิเวอร์พูลยังมั่นใจแบบนั้นดังนั้นสิ่งที่ผมพาดหัวในวันนี้ครับผมก็พาดหัวตามข่าวจริงๆว่ามันยังเป็นเชิงบวกนะครับ ส่วนเรื่องราวของเทรนต์เนี่ยที่จะอัปเดตกันเพิ่มเติมไม่ได้มาจากออนสตีนแต่มาจากเดฟโอซีคอป เป็นนักข่าวสายหงที่ผมให้เป็น tier ประมาณ tier สอง tier หนึ่งจุดห้า tier สอง ก็ฟังได้เลยแหละเขาก็บอกนะครับว่า สาเหตุที่การต่อสัญญาระหว่างลิเวอร์พูลกับเทรนต์ยังไม่คืบหน้า มันเป็นเรื่องนี้ครับ มันไม่ใช่เรื่องเงินทอง มันไม่ใช่เรื่องการดึงเชิงเพื่อให้ได้สัญญาใหญ่ๆนะและมันไม่ได้ เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเพราะว่ามาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาเลยทำให้เทรนต์ไม่ยอมต่อสัญญากับลิเวอร์พูลมันไม่ใช่เรื่องนั้น ไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องดึงเชิงไม่ใช่เรื่องมาดริดมาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาหลักๆคือเทรนต์ยังไม่ตอบรับข้อเสนอลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วเนี่ยแต่เทรนต์ยังไม่ตอบรับข้อเสนอเพราะว่าเทรนต์มองว่าตัวเองตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปี อ่าขออภัยยี่สิบหกแต่ว่าจะยี่สิบเจ็ดปีในเดือนตุลาคมไงเขาเกิดเดือนตุลาเนาะนั่นแปลว่านี่คือช่วงเวลา พีคของเขา การที่เขาจะต่อสัญญา ฉบับใหม่ระยะยาวกับลิเวอร์พูลออกไปเขาก็อยากจะการันตีว่าในวัยพีคของเขาเนี่ย สโมสรก็จะมีทิศทางที่ดีในการลุ้นไล่ล่าความสำเร็จด้วย ก็คือรอรอดูทิศทางของสโมสรนั่นเองและตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนะของข้อเสนอจากมาดริดด้วยมาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาก้อนหนึ่งก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตอบตกลง ทั้งกับมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลขณะที่ลิเวอร์พูลยังพยายามคุยสัญญากับเทรนต์อยู่ครับและไม่ยอมแพ้ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ยังไม่หมดหวังในการที่จะหาข้อตกลงกับเทรนต์ให้ได้นี่คือ State of Play ของทั้งสามคนที่อัปเดตได้ภายในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับแล้วมาดูกันที่เรื่องราวของมิลอสเคอร์เคสกันต่อเลยมาจาก The iPaper Sport นะครับก็เป็นสื่อ ยังไม่ใช่สื่อระดับท็อป แบบ tier หนึ่ง tier top ขนาดนั้นนักข่าวที่รายงานคือปีเตอร์ฮอลกับมิเกลดักลาสนะครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้ในการไล่ล่าตัวตายตัวแทนแอนดี้โรเบอร์สันคือเขาพาดหัวแบบนี้นะอันนี้ผมอ่านตามพาดหัวนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในการพูดคุยกับมิลอสเคอร์เคส นักเตะอยากย้ายมาถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดและมาดริดนักเตะอยากมาลิเวอร์พูล เนื้อหาใจความก็ประมาณนี้แหละ ว่าขยับเข้าใกล้ในการไล่ล่าตัว ของมิลอสเคอร์เคสนี่ก็คือที่มาของพาดหัววันนี้ผมใช้คำว่าลือลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้เคอร์เคสเนี่ย มันมาจากสื่อเจ้านี้ ผมให้สัก tier สอง tier สองไปย่างย่างไปทางสามครับ ย่างไปทางสามครับไม่ได้ย่างมาทางหนึ่งเป็นสองค่อนไปทางสามโอเคก็ต้องฟังหูไว้หูพอสมควรครับ แต่ทีนี้ในเนื้อเนื้อข่าวก็มีการพูดถึงไม่ใช่แค่นั้นนะเขาก็พูดถึงว่า ฮุยเซ่นด้วยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมจ่ายในดีลของฮุยเซ่นถ้าจะซื้อเซนเตอร์เข้ามาห้าสิบล้านไม่ได้เป็นปัญหาพร้อมที่จะจ่ายซื้อฮุยเซ่น ก็เป็นสองข่าวที่ iSport เขียนไว้แบบนี้นะฮะ นะครับ ก็ผมอยากบอกเพื่อนว่าก็ฟังหูไว้หูผมก็อยากให้เกิดขึ้นจริงนะเพราะผมก็ชอบมิลอสเคอร์เคสแต่ว่าก็ฟังหูไว้หูแล้วกันแล้วก็แต่ถ้าจะเอาเรื่องความจิ้นเมื่อวานนี้อยู่ดีๆครับมิลอสเคอร์เคสก็ลง ไอ จี นะ เป็นภาพ นะอ่ะผมเปิดให้ดู ตรงหน้าตรงหน้าแรกก่อนเห็นไหมเป็นภาพเขากับโดมินิกโซบอสไลนะฮะ อยู่ดีก็ลงภาพตัวเองกับโซโดอ่าโดมินิกโซบอสไลซะอย่างนั้น ไม่มีแคปชั่นด้วย แล้วก็มาลงในช่วงที่ลิเวอร์พูลเป็นข่าวกับเคอร์เคสหนักๆเนี่ยนะ ก็มีหลายคนที่เข้าไปเม้นว่า เฮ้ยรู้นะว่าเองลงภาพนี้เองจะสื่ออะไรเคอร์เคสอยากมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็อยู่กับโซโบสิซีซั่นหน้า บางคนก็บอกว่าเม้นว่าโซโบช่วยไปคุยเคอร์เคสได้หน่อยนะเรารออยู่เรียกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้าไปเม้นกันเต็มอะครับ เออต่อให้เคอร์เคสจะโพสต์โดยที่ไม่คิดอะไรนะแต่ถ้าเคอร์เคสมาอ่านคอมเมนต์อะเคอร์เคสมันต้องคิดแน่ดูสิเพื่อนๆมีแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามาเม้นแบบว่ามามาแอนฟิลด์เลยก็ทั้งนั้นเลยนะครับอืม แต่มาดูมุมมองของโรเบอร์สันกันหน่อยถูกนักข่าวถามในแถลงข่าวนะว่า มันมีความแนวโน้มนะว่า ลิเวอร์พูลจะซื้อแบ็กซ้ายเข้ามา ร่วมทีม ในช่วงซัมเมอร์เนี้ยมันอาจจะหมายถึงใกล้จะหมดยุคของคุณหรือเปล่าแอนดี้โรเบอร์สัน แอนดี้โรเบอร์สันก็ตอบแบบนี้ครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมระดับโลกมักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งอยู่เสมออย่างแบ็กซ้ายก็เป็นกับ ตำแหน่งก็มีข่าวกับแบ็กซ้ายแทบจะทุกคนบนโลกอ่ะเออเขาก็พูดแบบนี้แบบตัวเก่งๆดังๆนะฮะ แต่ถามว่าโอเคอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดร็อบโบพูดประมาณนี้นะผมพยายามสรุป อะไรมันจะเกิดก็เกิดลิเวอร์พูลจะซื้อเข้ามาหรือไม่ซื้อเข้ามามันก็เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจแต่โดยส่วนตัวเขายังเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองยังไม่หมดกับลิเวอร์พูลหมายถึงว่ายังได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลแน่ๆแบบยังมั่นใจว่าตัวเองยังได้ไปต่อต่อให้จะซื้อคนใหม่เข้ามาเขาก็ยังได้อยู่ในทีมลิเวอร์พูลอ่ะเขาเชื่อมั่นแบบนั้น แล้วร็อบโบก็บอกนะครับว่าเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาแปดปีอ่ะการได้เล่นกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วแปดปีที่ผ่านมานะฮะดังนั้นเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แบบว่าจะมีคนเข้ามาก็ต้องก็ต้องแย่งตำแหน่งอะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เออ ก็ค่อนข้างเป็นไปตามกระแสข่าวของนักข่าวสายหงส์ที่พูดกันมาก่อนอันนี้ว่า น่าจะมีการอัปเกรดตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ครั้นจะไปขายสองคนเลยก็ไม่ใช่ มันก็ควรจะต้องเก็บไว้หนึ่งมีร็อบโบกับซิมิการ์ดมันก็ต้องขายหนึ่งแล้วมีแนวโน้มว่าจะขายซิมิการ์ดมากกว่า แล้วก็เก็บร็อบโบไว้ใช้อีกสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นอย่างต่ำนะก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าสมมติถ้าที่ต่างว่าเป็นการซื้อเคอร์เคส สมมติเลยนะอ่ะซื้อเคอร์เคส ก็จะเอาเคอร์เคสเนี่ยเข้ามาแย่งตำแหน่งกับแอนดี้โรเบอร์สันมาแข่งกันเลย ก็ถ้าเคอร์เคสดีกว่าเคอร์เคสก็ตัวจริงล็อบโบก็สำรอง แต่ถ้าเคอร์เคสยังสมมติยังสู้ล็อบโบไม่ได้ยังแค่พอๆกันก็สลับลงเล่นก็ได้มันได้หลายแบบมากนะประสบการณ์ของล็อบโบก็ยังเก็บไว้ไว้ได้นะก็อาจจะเป็นการขายซิมิการ์ดมากกว่าส่วนเรื่องราวของอีซักเนี่ยที่เป็นข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ยนะเพื่อนๆก็วันนี้แค่มาอัปเดตก็คือเจ้าตัวในสัมภาษณ์ในแคมป์ทีมชาติสวีเดนเนาะเห็นไหม เห็นไหมถือไมค์เนี่ยอ่ามีมีคนถือไมค์ไปถามเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาเขารักนิวคาสเซิลมากๆเลยนะ เขารักเมืองนิวคาสเซิลเขารักทีมนี้แบบ เหมือนพอถูกถามนะถึงเรื่องที่ว่าความรักต่อนิวคาสเซิลท่ามกลางกระแสข่าวลือ ที่มีทีมใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูลทีมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลสนใจเขารู้สึกยังไงเนี่ย เขาก็ยังไม่อยากพูดเรื่องอนาคตมากแต่เขาบอกได้แค่ว่าเขารักนิวคาสเซิลซึ่งผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะว่าโอเคโอกาสย้ายอย่างที่ผมพูดไว้เลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปดูได้นะผมก็พูดว่าโอกาสย้ายของอีซักอะมี แต่ ผมยังไม่ปิดโอกาสที่อีซักอยู่นิวคาสเซิลต่อนะ เช่นนิวคาสเซิลจบ top ห้า ได้โควต้าไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกอาจจะได้จบอันดับห้าก็ได้แล้วก็ได้โควต้าอันดับที่ห้าเพราะว่ามันจะมีโควต้าค่าสัมประสิทธิ์ด้วยที่ได้ไปเล่น แล้วเขาก็อาจจะต่อสัญญากับนิวคาสเซิลแล้วก็อยู่กับนิวคาสเซิลต่อก็ได้ แล้วก็ราคามันไม่ใช่นักเตะราคาถูก มันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบที่นิวคาสเซิลต้องการอ่ะ ที่มีการคาดการณ์กันอ่ะ ต่อให้จะเป็นลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่จ่ายกันง่ายๆสุดท้ายอาจจะจบลงได้อยู่กับทีมนิวคาสเซิลต่อก็ได้ มันยังปิดหน้านี้ไม่ได้นะครับอืมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ